ละครชีวิตรักอุ้มรักไร้ใจตอนที่สิบสอง กุมภาจำเป็นต้องกลับกรุงเทพเพื่อไปสะสางงานที่เขาหนีประชุมมาแต่ก็ตั้งใจว่าหลังเคลียร์งานเสร็จจะรีบกลับไปง้อเมย์ต่อ แต่กัลยาด้วยความแค้นจึงไม่ยอมหยุดแค่นี้เธอเอาเรื่องนี้ไปบอกนักข่าวจนออกข่าวทุกช่องทางในข่าวบอกทำนองว่าเมย์เป็นลูกน้องทรยศที่แย่งแฟนเจ้าของร้านกาแฟเดิมที่ตัวเองมาทำงานอยู่ แกล้งหนีไปที่เกาะให้ฝ่ายชายตาม และฝ่ายชายก็มาบอกเลิกกัลยา เมย์จึงถูกโจมตีอย่างหนักทุกช่องทางสื่อโซเชียล ข่าวนี้ทำให้เมย์รู้สึกเสียใจมากเพราะมีแต่คนด่าเธอเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองจนไม่กล้าไปทำงานที่ร้าน เมย์แกอย่าคิดมากเลยนะลูก เดี๋ยวนี้คนไทยอ่ะมันลืมง่ายแป๊บๆก็มีข่าวอื่นมาใจเย็นๆนะลูก ไม่คิดมากได้ยังไงล่ะแม่ใครๆเขาก็ด่าเมย์กันทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าเมย์จะเดินไปที่ไหนคนก็มองแล้วก็ซุบซิบกัน แกไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่าก็อย่าไปสนใจเลยนะลูกไม่มีใครเขาสนใจชีวิตเราไปได้ตลอดหรอก แต่คนอื่นเขาคิดว่าเมย์แย่งคุณกุมมาจากคุณกันนะแม่ แค่แม่แค่ดิวเข้าใจแกไม่คิดว่าแกเป็นคนไม่ดีก็พอแล้วนี่นา แต่ข่าวนี้มันยังอยู่ไปตลอดนะแม่ลูกเมย์โตขึ้นเขาจะเข้าใจว่าแม่เขาเป็นคนยังไงอ่ะ ก็แล้วแกจะเอายังไงต่อล่ะ ตอนนี้ ก็ลางานอยู่ไม่ใช่หรอ เมย์จะลาออกแม่ เมย์จะลาออกแล้วไปหางานทำที่อื่น เฮ้ยแกจะไปทำงานที่ไหนนี่แกท้องอยู่นะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกคนอย่างเมย์เอาตัวรอดได้ งั้นก็ไปด้วยกันไปด้วยกันให้หมดดีแหละทั้งแกทั้งแม่ทั้งดิว ไปด้วยกันให้หมดเลยจะได้ดูแลกันแกท้องแก่ขนาดนี้ใครจะกล้าปล่อยให้ไปคนเดียว ไม่ได้หรอกแม่ งานแม่กับงานดิวกำลังไปได้ดีถ้าตามเมย์ไปเกิดหางานไม่ได้ทั้งสามคนจะเอาอะไรกินล่ะ ก็แล้วใครจะดูแลแกล่ะ ให้เมย์ไปเถอะนะแม่เมย์เอาตัวรอดได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ตัวแล้วเมย์จะมารับนะจ๊ะแม่ เออเออเออตามใจแกเถอะ ผลของข่าวทำให้งานของกุมภามีปัญหาแต่เมื่อเขากลับไปที่เกาะกลับไม่เจอเมย์แล้วหญิงสาวลาออกและไปอยู่ที่อื่น เมย์ไปไหนครับป้าบัวขาวได้โปรดบอกผมเถอะ ป้าก็ไม่รู้หรอกค่ะว่านางเมย์มันไปอยู่ที่ไหน ป้าครับอย่าหลอกผมเลยป้าเป็นแม่จะไม่รู้ได้ยังไงสงสารผมเถอะครับผมเป็นห่วงเมย์มากจริงๆนะ ป้าไม่รู้จริงๆนะคะคุณกุมนางเมย์มันไม่ยอมบอกอะไร เมย์มันขอปิดที่อยู่เอาไว้เพราะรู้ว่ายังไงป้าก็ใจอ่อนยอมบอกคุณแน่นอน แล้วป้าก็ให้เขาไปทั้งที่เขาท้องแก่ใกล้คลอดอย่างนั้นเหรอครับ ป้าก็ห่วงแต่มันไม่มีความสุขนี่นาที่อยู่ที่นี่ใครๆก็ประจานมันแฟนคุณน่ะเล่นประจานออกสื่อออกทีวีทุกช่องขนาดนั้นน่ะ ผมขอโทษครับป้าบัวขาวที่ทำให้เมย์เดือดร้อน คุณก็ทำให้มันเดือดร้อนอยู่ตลอด ทำให้มันถูกไล่ออกจากร้านกาแฟหนีมาไกลถึงนี่ก็ยังถูกไล่ออกอีก ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เอาไว้คุณหานางเมย์มันเจอเมื่อไหร่ค่อยไปสัญญากับมันก็แล้วกันนะ ส่วนเมย์เองหนีมาอยู่ทางภาคใต้มาทำงานไร่แคนตาลูปที่ไร่แสงขาวแสงขาวเจ้าของไร่ชอบเธอแม้ว่าหญิงสาวจะท้องโตก็ตาม คุณแสงครับเมลอนของเราส่งลูกค้าครบทุกบ้านแล้วนะคะแต่ว่ามีลูกหนึ่งที่แตกเสียหายจากการขนส่งเมย์ก็เลยเคลมไปให้แล้วก็ให้เพิ่มเป็นสองเท่าด้วยนะคะ ก็ดีครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เมย์อยากให้ลูกค้าประทับใจพอเขาประทับใจปากต่อปากไป เขาจะได้กลับมาซื้อเราอีกค่ะ จัดการตามที่คุณเห็นสมควรเลยผมเห็นด้วยทุกอย่าง ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเมย์จะไปจัดการรับออเดอร์เพิ่มนะคะตอนนี้เมลอนของเราก็เริ่มจะหมดแล้วต่อไปน่าจะเป็นคิวขององุ่นค่ะ ก็ได้ตามใจคุณเลยผมรับคุณเข้าทำงานผมก็ให้คุณตัดสินใจอยู่แล้ว แล้วตอนนี้จะเที่ยงแล้วหิวไหมผมว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ก็ได้ค่ะ ยิ่งนานวันแสงขาวก็ยิ่งรู้สึกชอบเธอเพราะเมย์ตั้งอกตั้งใจทำงานไม่หยิบโยง และแม้ว่าเธอจะท้อง คุณนายจันแม่ของเขาก็ไม่คิดขัดข้อง ไงเราเจ้าแสงขาว ชอบเขามากหรือไงมองตาเป็นมันเชียวนะ เขาก็น่ารักดีนี่ครับแม่ น่ารักนิสัยดีทำงานเก่งแต่เขามีลูกแล้วนะ เธอบอกว่าเธอเลิกกับแฟนแล้วนี่ครับตอนนี้โสดอยู่กับลูกในท้องเท่านั้นเอง ก็แล้วถ้าวันหนึ่งเขากลับมาคืนดีกันล่ะ แกจะทำยังไง ถ้าผู้ชายคนนั้นจะมาก็คงมานานแล้วล่ะครับคงไม่ปล่อยให้เมย์ท้องโตขนาดนี้หรอก ตามใจดูให้ดีๆก็แล้วกันแม่ไม่อยากให้แกเสียใจ ก็แล้วถ้าเธอไม่มีใคร แล้วผมชอบเธอแม่จะเปิดโอกาสให้เธอได้ไหมครับ แม่ไม่ขัดหรอกนะแกรักใครแม่ก็รักคนนั้นแหละก็อีแค่เด็กในท้องคนเดียวทำไมแม่จะเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนหลานแท้ๆไม่ได้ล่ะ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณจริงๆหลังจากที่แม่ไฟเขียวแสงขาวก็เดินหน้าจีบเมย์เต็มที่แต่หญิงสาวยังเฉยอยู่เธอยังไม่อยากมีใครในตอนนี้ อยากอยู่กับลูกแค่สองคนมากกว่าส่วนกุมภานั้นก็เฝ้าตามหาเมย์ไปแทบจะพลิกแผ่นดินแต่หายังไงก็หาไม่เจอ จนวันหนึ่งมีเพื่อนโทรมาหาเขา ฮัลโหลว่าไงวะไอ้แสง ฉันจะไปดีลงานที่กรุงเทพนะเว้ย อาทิตย์หน้าแกอยู่กรุงเทพหรือเปล่าวะไอ้กุม ฉันไม่ว่างว่ะ แกอยู่จังหวัดไหนวะ ก็อยู่ทุกที่นั่นแหละ ก็แล้วแต่ว่าจะขับรถไปถึงไหนอ่ะ หมายความว่ายังไงวะ เมียฉันหาย ฉันกำลังตามหาอยู่ ก็ขับรถมันไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะเจอเขาอยู่ข้างทางมั่ง เฮ้ย เมียหาย หายได้ยังไงวะ ไม่ใช่เด็กสามขวบ เออน่ะ เขาหนีจากฉันไป รู้แค่นี้ก็พอ เฮ้ย อย่าเพิ่งทำหน้าซีเรียส ก็พอดีแกก็มาเจอฉัน เผื่อฉันจะช่วยแกตามหาได้ไง บางทีฉันอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ ฉันเป็นคนกว้างขวางไม่น้อยเลยนะจะบอกให้ เออจริงด้วยว่ะ ฉันว่าบางทีแกอาจจะช่วยฉันได้ งั้นก็เจอกันนะ ที่ไนท์คลับเดิมที่เราไปเจอกันบ่อยๆอ่ะ โอเค ถ้างั้นเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันนะ สองหนุ่มตกลงนัดเจอกัน โดยที่ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างก็แอบรักเมย์อยู่ ก็จบลงไปแล้วนะคะ อุ้มรักไร้ใจค่ะ ไม่รู้ว่าหากแสงขาวรู้ว่าคนที่กุมภาตามหาก็คือเมย์จะว่ายังไง แล้วสองหนุ่มจะแย่งชิงกันจีบเมย์หรือเปล่า ติดตามชมคลิปหน้านะคะ ใครชอบเรื่องนี้ประทับใจเรื่องนี้อยากได้หนังสือก็ทักมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ